อะไรดีวะเนี่ยสกายไหมสกายน่ายากสุด
แบนติงปาร์คดิ <laughs> รออะไรอะ
ทีมฟ้ามันไม่ได้เล่นยากนะ เอาดีกว่า
เกลียด layout ด่านมากกว่า ชั้นหนึ่งนี่แหละแม่งน่ารำคาญ ชั้นสองไม่ค่อยเท่าไหร่ชั้นหนึ่งน่ารำคาญมากถ้ามันได้ถ้ามันเล่นอะนะ มันจะน่ารำคาญเลย ก็เลยจะแบนไปเถอะ theme park อะ พูดถึงก็แบนกันไม่รู้ทำไม แต่ก็เข้าใจได้แม่งชั้นหนึ่งน่ารำคาญจริง เอาจะเข้า
เป็นอาร์ นี่บทอัดคลิปอย่างนั้นลืม ทำไมได้กี่คนอื่นต้องลืม
แต่วิจิวดีกว่า
ตลอด
โอ้ย ท้อเลยว่ะ
เอส ตอนนี้กินแต่เอสมะม่วงไงเนี่ยเอ๊ะมะม่วงอะไรวะองุ่น แดงมะม่วงยังหลอดไปหมดแล้ว อุ้ยแบนคาเวล่า
เลวิจิว
ไม่ไง บัก บักที่มีแบ็คไอ สองกระบอกเลย เอาไปขายสักกระบอกหนึ่งได้ไหม
แต่พามาดูไอ้เทอร์ไมต์ผมที่มีทั้ง สองกระบอกเลยทั้งปืนพกทั้งปืนอันเนี้ยปืนหลัก
Need to use your drone to locate a bomb.
มีไว้เพื่อแอคเท่านั้น ของเทอร์ไมต์อะ
ของบักผมปืนหลักสองกระบอกไงมีปืนรองด้วยดีกว่าใช่ไหมเนี่ยปืนรองกูด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาไม่ใช่วะแต่ปืนรองกูมี skin อะไร
ชั้นสอง
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go.
ไอ้ยทอนตอนมีตอน
A bomb must be located and defused.
ลองตอน
พบคนระแวงหนึ่งเอ แล้ว อุ้ย
Sorry, dude.
กูตกใจหมดเลยไอเวน
สวย
<laughs> โดนเพื่อนยิง <laughs> หันควับเลยกูว่าโดนอะไรยิงวะ
You located a bomb.
เอ้ายิงไม่ออก
โอ้ที่เดิมนี่หว่า
เมื่อกี้ยิงไม่ออกเสียจังหวะหมด
เฮ้ยเชื่อมันคอกัน
เมาส์กูจะพังเนี่ยเมื่อกี้กดยิงสองนัดมันยิงไปนัดเดียว ไม่ได้ซื้อมาเมาส์ใหม่ก่อนแม่ กูว่าแล้ว
Surge incoming.
พีโฟยัตตีไหม
The defuser is no longer in your possession. One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated.
โอ้ยไม่ไหวจริงว่ะ
Basement
Basement เหรอ ได้เลย <laughs> ได้เลย
ปกติว่าต้องเป็น basement แหละ ชั้นอื่นไม่น่าเล่นนะ
ลืมไงลืมไปว่าตาที่แล้วมันชั้นสองชนะ มันเดาง่ายอยู่แล้ว
Need to use your drone to locate a bomb.
อ่ะไอ้เหี้ยเกิดผิดทาง ดูว่าเข้าทางดีๆไหมเนี่ย
Be advised your drone has located a bomb.
ต้องดู ฝีมือก่อน เมื่อกี้มันเสียจังหวะมันยังไม่รู้ฝีมือฝั่งนู้นเลยอะ แม่งยิงออกนัดเดียวกูจะรัดเข้าไป แม่งไปวิ่งชนประตูอยู่สักเกือบวิ เฮ้ยมันมีนี่ไป
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion.
มีมิว
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไม่รีบ กำลังไป กำลังไปยังยาร์ด
เวอร์เคลียร์ไหมนะ
One on the meeting. It's torn.
โอ้ย timing
On ping, no.
มีคนอยู่ชั้นสอง ตายแล้ว
The defuser is no longer in your possession.
โอ้ย
นั่นไหน นั่นไหนเพื่อน เนี่ยตรงนี้เลย
Op 4 last operator standing.
รอกันได้รอกันเพื่อนยังไม่ได้เข้าเพื่อนยังไม่เข้า
The defuser has been secured.
สวย
Op 4
เฮ้ย
โอ้
eliminated.
แบกกว่าตานี้ มันทำอะไร
มันมองเพื่อนอยู่ไง
ทำไมท่านเข้าง่ายอย่างวะ
<laughs> ไหลไหลยาว เป็นใครใครก็เหวออะไหลยาวขนาดเนี้ย
ทำไมทางกูมีแต่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> ไหลยาวเกิน
ปืนน็อกเป็นดีขึ้นหรือว่ากูไปเล่นเกมอื่นเยอะไป
Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
ชั้นหนึ่งเหรอ ไม่ว่ะ
I am the Flash.
10 seconds to insertion. 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Castle มิว อุ้ยยังมีล่า
อุ้ยเหี้ย ผม แม่งเอ้ยจะเก็บมุมไม่ได้โทษ จะเก็บมุมทำไม่ได้เลย
รัช
มันอยู่ฝั่งซ้ายอะ
แม่งเอ้ย ปิดประตูอีก หลังมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เสียงเดิมวิ่งมันก็มาอีกอ่ะไม่ต้องห่วง
โอ้ยกูได้ยินนี่ ไม่แดก
เฮ้ยเสียงขวาว่ะเฮ้ยแม่งเดิน มา
Castle upstairs. Oh no, he's going mid. Still meeting castle.
พุ่งชาร์จเข้าไปเลย เหนือก็ตาย มันอยู่ด้านในนั่นแหละ ห้องซักรีด
มันตีแล้ว ตายไม่ได้นะ
Defuser is active. Protected at all costs.
ไม่มันต้องตีแล้วกด V
เหรอ
อืม
กดบีคืออะไรกดบีผมพูดเลยดิ
เอาเสียแม่งเมลีอ่ะ
เมื่อกี้ก็มีลี
Op 4 last operator standing.
อ๋อใช่ใช่
เมื่อกี้กดมีแล้ว
เมลี
มันได้แต่ผัก
เอาลืมไปเลยว่าคลิกซ้ายมันไม่ใช่นี่แหละคลิกซ้ายมันนี่มองข้าง
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ลืมหมดเลย นี่ชนะเขาว่าคืนครู เล่นเองลืมเองบ้าเลย ชั้นสอง คนอื่นที่เล่นปืนDMRผมเล่นปืนนี้ก็พอครับ ไม่ใช่แล้วหรอกกูทิ้งไม่โดน
ผมเล่นเพราะผมมีแบ็คไอครับ
ผมก็มีครับแต่ผม ขายไปแล้วครับ มี skin นี้สีทองเป็น skin ทองครับ ผมจะมีแบ็คไอซ์ไปทำไมอีกครับ อยากได้วอฟเฟิลอ่ะ
Secure the bombs.
ไม่ใช่แล้วหรอกอยากได้วอฟเฟิลด้วย
แบ็คไอสวยกว้างแบ็คไอสวยกว้าง
เฮ้ยไม่ใช่มันในวอฟเฟิลอ่ะ ไม่มีใครปิดอันนี้หน่อยเหรอ นานไง
10 seconds. 5 seconds and counting. Op 4 has yet to locate a bomb.
แล้วป้า เฮ้ย
อืม เกิดอะไรขึ้น
ยิงหน้าต่าง
มาเหรอ
Op 4 has located a bomb.
ประเทศ โอ้ยกระสุนหมดอีนี่เราไม่เสร็จ เอ้า ไม่ได้กระสุนหมดดีกว่าแล้วมันเปลี่ยนปืนเองทำไม
โอ้ยเหี้ย หน้าต่างหลังหน้าต่างคู่ ยังอยู่ยังอยู่เลย
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ
Droning. Hunting. He's coming here, coming here, here, here.
Op 4, last operator
สวย
ตัวท้ายด้านหน้าตัวท้ายหน้าต่างคู่สวยเพื่อน
standing. Op 4 eliminated.
สวย อ้าวโดนหนาม
Mission successful.
มันเดินเล่นไง มันไม่ระวังไง
<laughs> ทำเซียนเนี่ยเล่นอะไรกันบีซิล
ก็เลย ผมว่าเราต้องมีสองตัวแล้วว่ะ ไอ เราต้องการมิล่าครับ
จะเล่นบิล่าเอ้ยได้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 
ใช่ใช่ใช่คอมโบนรกอ่ะ <laughs> ยูโนคอมโบนรก แค่เพียงแค่คุณลีต่อกระจกใช่ป่ะเดี๋ยวผมก็จะต่อด้านหน้ากระจกอีกทีหนึ่ง พอคุณลีบอกนี่ว่ามันมาผมก็จะเปิดกล้องแล้วก็จี่ใส่แม่งแล้วคุณลีก็ยิงต่อนี่
Secure the bombs.
ฮะ
Op 4 located a bomb. Protect it.
ไม่ความจริงไม่ควรเปิดฝั่งนี้นะ
10 seconds to insertion.
มันก็เปิดได้เลย
5 seconds left.
ไอ้รูเมื่อกี้
Op 4 has located a bomb.
วางเลย วางเลย
Be ready for hostile action.
ท่านควรเอาไปปิดด้านหลังดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่หมายถึงด้านหลังคนละตรงข้ามกระจกอะ
Vulcan's ready. Shoot it if you need it. My evil eye has your back. Explosive ordnance is ready. Vulcan is ready. Use it if you have to.
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ ครึ่งหลอด
อยู่ในฟีดเลย ตัว ฟีดตัวหนึ่ง
อยู่หน้า castle เอ้ยมันเชื่อวะ แคสตัวหนึ่ง
There's more in freezer. Yep.
One Op 4 remaining.
Nice one.
ยิงมันสวย
ตัวท้าย
Op 4 eliminated. Mission successful.
เฮ้ย ลูกซองกำนันครับ ปืนนี้ดีมาก
ไหนดูซองกับมัน
บอกว่า